สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักทุกคน วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนโดยครูแอน ครูสุภาวดีภูสุมาศค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยที่ 4 บ้านน่าอยู่ การเป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องวิธีการกวาดบ้านนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือ นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการกวาดบ้านแต่ละประเภทได้ นักเรียนใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ ในการทำความสะอาดบ้านได้ถูกต้อง นักเรียนเห็นประโยชน์ของวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือในการทำความสะอาดบ้านค่ะ และเช่นเดียวกันกับทุกครั้งนะคะ คุณครูก็มีคำถามนะคะ ที่จะมาถามเด็กๆกันก่อนที่จะเริ่มเรียนกันนะคะ นักเรียนมีวิธีการใด ให้อุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้าน ใช้งานได้นานๆคะ ใครตอบได้ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ คุณครูก็มีแนวคำตอบนะคะ เราใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมตามชนิดของพื้นที่ กวาดและหลังจากใช้งาน เก็บให้ถูกวิธีกับชนิดของวัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้อุปกรณ์ไปได้นานๆเลยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพขั้นตอนการกวาดบ้านนะคะ แล้วมาช่วยกันตอบคำถามค่ะ คุณครูมีภาพมาให้นักเรียนดูทั้งหมด 4 ภาพนะคะให้นักเรียนเริ่มสังเกตจากภาพที่ 1 ค่ะ แล้วก็ภาพที่ 2 และภาพที่ 3 นะคะ แล้วเราไปตอบคำถามพร้อมกันค่ะ จากภาพนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ชนิดใดบ้างในการกวาดบ้านคะ เด็กๆที่ตอบได้นะคะ ช่วยกันตอบคุณครูด้วยนะคะ แนวคำตอบก็คือ เราใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ แล้วก็ที่ตักผงนั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการกวาดบ้านเหมาะสมกับลักษณะของพื้นหรือไม่อย่างไร ให้เด็กๆสังเกตจากในภาพนะคะ แล้วช่วยกันตอบคำถามค่ะ แนวคำตอบนะคะ เหมาะสมค่ะ เพราะไม้กวาดดอกหญ้าใช้สำหรับกวาดพื้นไม้ พื้นกระเบื้อง และพื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบนะคะ ซึ่งพื้นเหล่านี้นะคะ จะอยู่ภายในบ้านค่ะเด็กๆ นักเรียนเคยทำความสะอาดพื้นชนิดนี้หรือไม่นะคะ คุณครูจำได้ว่าจากการถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ บ้านส่วนใหญ่ของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นพื้นไม้ พื้นปูนซีเมนต์ขัดเรียบ แล้วก็พื้นกระเบื้องกันนะคะ แนวคำตอบของคำถามนี้นะคะ เด็กๆบางคนอาจจะไม่เคย และบางคนก็อาจจะเคยทำความสะอาดพื้นบ้านกันมาแล้วนะคะ เราไปดูคำถามถัดไปกันค่ะ จากภาพที่ 1 ถึงภาพที่ 3 นะคะ เราจะสามารถเรียงลำดับการกวาดบ้านที่ถูกขั้นตอนได้อย่างไร เด็กๆทราบกันไหมคะ คำตอบก็คือ ก็จะเริ่มจากภาพที่ 2 ก่อนนะคะ แล้วไปเป็นภาพที่ 1 และภาพที่ 3 นั่นเองค่ะ คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนวิธีการกวาดพื้นกระเบื้อง และพื้นไม้ให้ถูกต้องนะคะ เราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆช่วยกันอ่านแถบประโยคนะคะ ที่คุณครูมีมาให้ทั้ง3แถบประโยคนะคะ อันที่1อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กวาดไปในทางเดียวกัน รวมผงเป็นกองเดียว ถ้าเป็นพื้นไม้ ให้กวาดตามแนวยาวของไม้ไปในทางเดียวกัน เราไปอ่านแถบข้อความที่2กันค่ะ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดผง โดยเริ่มจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะก่อน ส่วนแถบประโยคที่3นะคะ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่น ใส่ในที่ตักผงหรือที่โกยขยะ แล้วนำไปทิ้งในถังขยะนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาลองช่วยกันตอบคำถามนะคะ แนวคำตอบที่ครูจะให้มานะคะ โดยขั้นตอนที่1 เราก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดผง โดยเริ่มจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะก่อนนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2ค่ะ กวาดไปในทางเดียวกัน รวมเป็นกองเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นพื้นไม้ ให้นักเรียนกวาดตามแนวยาวของไม้ ให้ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่3 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือการใช้ไม้กวาดดอกหญ้า กวาดฝุ่น ใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะนั่นเองค่ะ คุณครูจะขอสรุปวิธีการกวาดพื้นกระเบื้องและพื้นไม้ตามลำดับต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดผง โดยเริ่มจากมุมห้องหรือจากใต้โต๊ะก่อนนะคะ ในขั้นตอนที่2เราก็จะกวาดไปในทางเดียวกัน แล้วก็รวมผงเป็นกองเดียวกันถ้าเป็นพื้นไม้ให้กวาดตามแนวยาวของไม้ให้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ให้ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะนะคะ เราก็จะเสร็จสิ้นวิธีการกวาดพื้นกระเบื้องและพื้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูยังมีเกมมาให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันเรียงลำดับขั้นตอนการกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบให้ถูกต้อง เรามาอ่านประโยคกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆอ่านไปพร้อมกับครูนะคะ ข้อความที่1ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดฝุ่นผงและใบไม้ที่กองรวมกัน ใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ ช่วยกันอ่านพร้อมกันด้วยนะคะ กวาดฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวไปในทางเดียวกัน โดยกวาดรวมฝุ่นผงให้เป็นกองเดียวกันนะคะเด็กๆ เราไปเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ มีแค่2ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้เราใช้ ไม้กวาดนะคะ ซึ่งเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว ใช้กวาดฝุ่นผงและใบไม้ บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ โดยใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว โดยกวาดไปในทางเดียวกันนะคะ แล้วกวาดรวมฝุ่นผงให้เป็นกองเดียวกัน หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็คือขั้นตอนที่2เราจะใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดฝุ่นผงและใบไม้ที่กองรวมกัน ใส่ในที่ตักผง แล้วนำไปทิ้งในถังขยะค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คุณครูขอสรุปวิธีการกวาดพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะกวาดฝุ่นผงและใบไม้บนพื้นปูนซีเมนต์ขัดหยาบ ด้วยใบไม้ทางมะพร้าวด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะ ให้ไปในทิศทางเดียวกัน โดยกวาดมากองรวมกันนะคะ ให้เป็นกองเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่2ให้เราใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดฝุ่นผงและใบไม้ที่กองรวมกัน ใส่ในที่ตักผง แล้วจึงนำไปทิ้งในถังขยะนะคะเด็กๆ คุณครูมีเทคนิคนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่แพ้ฝุ่นละออง ขณะที่เรากวาดบ้านนะคะ เราควรจะสวมผ้าปิดปากและจมูก และควรกวาดเบาๆ ไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อไม่ให้ฝุ่นผงกระจายไปทั่วบริเวณนะคะ ซึ่งอาจจะให้เราเป็นภูมิแพ้คันจมูกได้นั่นเองค่ะเด็กๆ คุณครูยังมีคำถามนะคะ ถ้านักเรียนทำความสะอาดพื้นบ้านแต่ละประเภทได้ถูกต้องตามขั้นตอน จะเป็นการประหยัดเวลาและแรงงาน ใช่หรือไม่คะเด็กๆ ช่วยกันตอบนะคะ ซึ่งคำตอบก็คือ ใช่นั่นเองค่ะ นอกจากจะประหยัดเวลาและแรงงาน บ้านจะสะอาดด้วย ใช่หรือไม่ คำตอบก็คือ ใช่ค่ะเด็กๆ สรุปความรู้ที่เราได้เรียนไปในวันนี้นะคะ การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาดให้เหมาะสมกับพื้นประเภทต่างๆ จะทำให้งานบ้านนะคะ เสร็จอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ช่วยให้บ้านของเราสะอาด ทั้งยังช่วยรักษาอุปกรณ์ของเราให้ใช้ได้นานๆด้วยนะคะ ในวันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานมาให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกกันนะคะ โดยให้นักเรียนฝึกปฏิบัติการกวาดพื้นบ้านที่บ้านของนักเรียน ตามขั้นตอนที่ถูกต้องที่คุณครูได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ แล้วให้นักเรียนนำหนังสือวิชาการงานอาชีพนะคะ เปิดไปในหน้าที่ 21 ถึง 25 นะคะ โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 3 เรื่องการกวาดบ้านค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายภาพที่ทำเสร็จแล้ว ลงในอัลบั้มวิชาการงานอาชีพ ให้นักเรียนดูดีๆนะคะ ว่าใส่ลงในอัลบั้มห้องของตัวเองนะคะ หลังจากนั้นในชั่วโมงถัดไปของการเรียน ให้นักเรียนนำมาส่งคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำหนังสือมาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย